รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับบริษัทไทรเซปจำกัดน้ำแร่เพอร่าน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนมข้าวอบกรอบตรายูกิอร่อยสุดติ่งตัวจริงแบบญี่ปุ่นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรายูราความลับของความสวยเสนอ มยุราครบสูตร สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเราเจอกันอีกแล้วเจอเราสองคนแน่นอนที่สุดนั่นคือรายการมยุราครบสูตรูอืม
สวัสดีค่ะ นี่ มยุราครบส ตรเจอกันทางช่อง ห้า นะคะ ซึ่งกดหมายเลขหนึ่งแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เจอกับเราสองคนนะคะ
อืม
ก็จะมาพร้อมกับเรื่องราวที่ครบสูตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครบสูตรอาหารการกิน
ค่ะ
ครบสูตรสารพันความบันเทิง
อืม
หรือว่าครบสูตรความสวยความงามนะคะ
บอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ต้องดูรายการเหมือนเดิมค่ะเรามีของมาแจกนะคะเรามีกันแดดเรามีเซรั่มแล้วเรามีร่มมาแจกใครอยากได้ชมรายการให้จบวันนี้เราจะพาไปกินไกลถึงประตูน้ำพระอินทร์ก็ไม่ไกลนะ
ค่ะ ร่ม โอ้
ไม่ไกลหรอกนะประตูน้ำ
ร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆถ้าคุณพี่พาไป
อร่อยอร่อยค่ะสนับสนุนโดยน้ำแร่เพอร่าน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนมข้าวอบกรอบตรายูกิอร่อยสุดติ่งตัวจริงแบบญี่ปุ่น
ยูรากลูตาเบอรี่ ไม่ว่าวัยไหนก็ขาวใสได้เหมือนกัน โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหกหกหก ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหก สองหกหกหก
โอ้โห คุณพี่
อืมร้อนอุ้ย
นี่มันเดือน
เออจัง
เดือนพฤษภาคมหรือว่ามันเดือนเมษากันแน่คะ เพราะว่า
เออ
นี่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าอากาศมันร้อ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 นแล้วบางทีก็แปรปรวน
เออแปรปรวนสินี่เวลาไปกองถ่ายต้องมีอันนี้ไว้อันหนึ่งเออเอาดับก่อนนะ
เออเห็นตอนนี้เขากำลังฮิตไง ร้อนมากเลยคุณพี่แล้วบางที่ได้ได้ข่าวลูกเห็บตกนะ
ไม่ได้มันร้อน จริง โอ้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามนุษย์เรานี่แหละทำร้ายโลกนะก็ทำ
เออพายุเพราะอะไรคะ อืม
ขุดไอ้นนตัดป่าอะไรอันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับนะคะคุณมนุษย์ทั้งหลายเมื่อคุณทำกันเองคุณก็ต้องยอมร้อนแล้วมีความรู้สึกมันจะร้อนไปเรื่อยๆนะ
จริงค่ะ อืม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแฟนๆรายการของเราก็ต้องดูแลสุขภาพเยอะๆนะคะต้องดูแล
ใช่ แล้วอีกอันหนึ่งที่เขารณรงค์กันนั่นก็คือเรื่องของประหยัดน้ำแหมประหยัดยากนะใช้อาบน้ำวันละสามขัน
อืม เขาบอกว่าให้เปิดแอร์น้อยๆน้องก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่าอาบน้ำเสร็จออกมานี่ตัวนี่เหงื่อแตก
นา พวกเราก็จะต้องผ่านหน้าร้อนและแล้งนี้ไปด้วยกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเออมยุราหามาให้นะคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปกิน
จริงค่ะ <laughs> รอ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อืม
ธรรมดาธรรมดาไม่กินนะคุณพี่
เออต้องเลิศสิแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยไปแถวแฮปปี้แลนด์
อ่า
โลกโซเชียลเขาแหมเขาแชร์กันใหญ่เลยแต่ก็แชร์ก็ต้องทำแคปชั่นตลกตลก
ว่า เอาเหรอเหรอเหรอแคปชั่นว่า
เขาบอกว่าสั่งวันนี้ได้กินชาติหน้า
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะไปไหมเนี่ย
อุ้ยแสดงว่ามันต้องรอนาน
เขาบอกว่าอร่อย
อ่า
อร่อยยังไงก็ต้องรอเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แถวแฮปปี้แลนด์กันเนาะอ้าวในช่วงนี้ค่ะมยุราหามาให้
ไปค่ะ หามาให้
เคยเห็นลูกค้าเขา ถ่ายรูปแล้วก็ลงในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะบอกว่า ชาตินี้ รอชาติหน้าอะไรสักอย่างเนี่ยกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยนานครับอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่กำลังขึ้นชื่อลือชาในโซเชียลทั้งเรื่องรสชาติและเรื่องที่ต้องรอนานมาก
เรื่องของเรื่องคือแต่ละกระทะครับมันใช้เวลาทำพอสมควรครับเพราะว่ามันเร่งไม่ได้เพราะว่าถ้าเร่งอ่ะก๋วยเตี๋ยวมันจะออกมามันไม่ไม่ดีผมเลยไม่อยากให้มันไม่มีคุณภาพการทำด้วยถ่านคือมันจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวมันหอมกว่าครับหอมกว่าตัวเตาแก๊ส
และนี่เองก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของร้านนี้ต้องรอนานก็เพราะเขาใช้เตาถ่านในการปรุงให้แก่ลูกค้าซึ่งการใช้เตาถ่านนี้เองค่ะก็ถือว่าเป็นจุดขายของร้านนี้เขาค่ะ
มันหอมความตามถ่านนี่แหละค่ะคือของโบราณเดิมๆเนี่ยความอร่อยคงรสชาติเนี่ยกลิ่นเตาถ่านมันจะผ่านจากกระทะมาแล้วผ่านกลิ่นอาหารเราสูดดมได้เลยสัมผัสว่าอร่อยมาก
โอเคครับอร่อยชอบครับมีกลิ่นเตาถ่านด้วยครับ
เพิ่งมาถึงก็คนเยอะแล้ว <laughs> ก็เลยว่าน่าจะนานอยู่
ถ้ามาช้ากว่านี้ก็คงเป็นชั่วโมงได้
นานก็รอได้ถ้ามันอร่อยจริงนะคะแต่ถ้าอร่อยไม่จริงรอไม่ได้ค่ะแล้วจะเททิ้งด้วยนะคะ
อร่อยสมคำล่ำลือ
อร่อยมากครับ
ร้านจะอยู่ข้างตลาดกลางแฮปปี้แลนด์นะครับ ริมถนนเลยครับอยู่ติดฟุตบาทร้านจะเปิดห้าโมงถึงตีสองครับผมจะหยุดทุกวันจันทร์
รู้แล้วทำไมคนไปกินเยอะรู้ไหม
ทำไมคะทำไม
ช้ายังไงก็ต้องรอนี่เขาใช้เตาถ่านไงมันถึงได้ช้าแต่มันหอมใช่ไหมเวลามันหอมก็เรียกคนแถวนั้นไปหมดแถวแฮปปี้แลนด์มาเออเดินไปกินหน่อยเพราะว่าอร่อยเด็ดไส้นั่นเองเขาก็เลยแหมแชร์กันก็ไปกินกันนะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์รอหน่อยแต่ว่ารับรองว่าอร่อย
และช่วงหน้าค่ะครบสูตรความสวยวันนี้เออเมาส์กับคุณพี่นิดนึง
เป็นเรื่องอะไร
สาวๆที่เขาอยากขาวช่วงนี้กระแสด่างทับทิม
ด่างทับทิมเขาไว้ล้างผัก
นี่เขา
เขาไว้แช่แผล
เขาบอกว่าใช้ด่างทับทิมเนี่ยแล้วจะผิวขาวพี่อยากรู้หรือเปล่าว่าขาวได้จริงไหมและปลอดภัยหรือเปล่า
เหรอมีอะไรขาวกว่ายูรากลูต้าเบอร์รี่ของดิฉันเหรอ
น้องก็อยากรู้เหมือนกันจะช่วยได้หรือเปล่าช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำแร่เพอร่าน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนมข้าวอบกรอบตรายูกิอร่อยสุดติ่งตัวจริงแบบญี่ปุ่นช่วงสวยครบสูตร
สนับสนุนโดยยูราซูเปอร์คอเรคทีฟเซรั่มนวัตกรรมใหม่เพื่อผิวกระชับเรียบเนียนและดูอ่อนเยาว์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก หก หก
กระแสอะไร
มันมีกระแสนะคุณผู้ชมในในในโลกโซเชียลเขาบอกว่าถ้าสาวๆที่อยากขาวเนี่ยนะให้ใช้ด่างทับทิม
เอามาทำอะไร
เอามาทำให้ผิวขาวนี่แหละคุณพี่
นอกจากกลูต้าเบอร์รี่จากยูราแล้วมีอย่างอื่นทำให้ขาวแต่อันนี้อันนี้รับประทานค่ะคุณผู้ชมทานแล้วขาวใส
ของคุณพี่นี่คือขาวแน่นอนแต่ว่าไม่ได้กินวันนี้ขาวพรุ่งนี้แบบโอเวอร์คุณต้อง
ไม่ไม่มันจะช่วยข้างในให้มันใส
แบบ แล้วมันก็แบบมีอย.นี่ก็ถูกต้องถูกไหม
ขึ้นไปอีก ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างรับรองเอาหัวเป็นประกัน
นี่แหละค่ะแต่ตอนนี้มันมีกระแสเรื่องใช้ด่างทับทิมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยไหมมีข้อมูลให้คุณผู้ชมรู้กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ด่างทับทิมเพื่อผิวขาวเนี่ยจริงๆแล้วมันดีหรือเปล่า
ด่างทับทิมหรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตซึ่งจะมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆโดยทั่วไปมักจะนิยมนำมาใช้ประโยชน์ในครัวเรือนหรืออุตสาหกรรมต่างๆเช่นนำมาล้างทำความสะอาดผักผลไม้เพื่อกำจัดเชื้อโรคเชื้อ ราและใช้สารฟอกขาว ดังนั้นคำตอบที่ว่าด่างทับทิมช่วยผิวขาวได้จริงหรือไม่ จากคุณสมบัติข้างต้น ก็คงบอกได้เลยว่าไม่ควรทำค่ะสาวๆ เพราะการใช้ด่างทับทิมนั้นจะต้องระมัดระวังอย่างมาก เนื่องจากที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าด่างทับทิมมีฤทธิ์เป็นด่างและมีคุณสมบัติเป็นสารออกซิเดชันอย่างแรง ดังนั้นการเอาน้ำด่างทับทิมไปแช่ เพื่อหวังให้ผิวขาว หากไม่แน่ใจว่าเจือจางมากพอ ก็อาจทำให้กัดผิวเกิดอาการผิวไหม้ ผิวหนังด่างดำ แห้งลอกเป็นขุย หรือพูดง่ายๆ ว่าเป็นอันตรายต่อผิวหนังได้นั่นเองค่ะ
นั่นไง
เขาแชร์กันเหรอ
ไม่คือมันมันมีอย่างนี้คุณพี่ตอนนี้เนี่ยนะก็คือว่าสาวๆที่อยากขาวใช่ไหมเขาก็เอาด่างทับทิมเนี่ยไปใส่แล้วก็นอนแช่เนี่ย
อืม อ่า แช่ในอ่าง
เออคิดว่าจะขาว
จริงๆไม่น่าทำอ่ะ เพราะด่างทับทิมเขาไว้ล้างแผลใช่ไหมแล้วเขาก็ไว้แช่ผักแช่อะไร
อืมอืมอืม
เวลาผักที่บ้านให้เมดเขาแช่อ่างล้างจานเป็นสีขาว
ค่ะ
เชื่อไหม มันเกาะเป็นสีเข้มเลยม่วงๆแดงๆดำๆ
อืมอืมอืมเออจริง
ไม่ควรอ่ะ เอาไปเอาเอาไว้ล้างผักอย่างเดิม แต่ถ้าอยากจะขาวใสออร่าก็แนะนำยูรากลูต้าเบอร์รี่จากภายในดันทะลุ
ๆอ่า อันนี้ปลอดภัยด้วย
ดันทะลุออกมาสู่ภายนอก
อืม
นะ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวย ติดตามข่าวสารและร่วมสนุกกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูราได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูราไทยแลนด์ ดอท คอม และ Facebook Search คำว่ายูราหรือทาง Instagram แอท ยูราไทยแลนด์ ค่ะ และสำหรับช่วงหน้าครบสูตรของอร่อยเดี๋ยวขอแนะนำเอง เพราะว่าร้านนี้เคยไปตั้งแต่สมัยเราแบบว่าเล่นหนังนะ
ค่ะ อืม
อยู่ตรงถนนสายเอเชีย
ค่ะ
ประตูน้ำพระอินทร์ทางจะไปจังหวัดอยุธยานะคะถ้าผ่านจะเห็นร้านร้านหนึ่งใหญ่มากเลย
อืม อ๋อ
เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นร้านอะไร ยังไม่บอกตอนนี้เขาเปิดมาสี่สิบ
อืมอืมยังไม่บอก
กว่าปีแล้ว
อืม
อาหารประเภทไทยจีนแล้วรสชาติอร่อย เรียกว่าใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะ
ค่ะ
นะคะ แล้วดูไปด้วยเรามีคำถาม
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมต้องชมให้ดีนะคะเพราะวันนี้ท้ายรายการพี่ตั๊กเนี่ยก็จะมีคำถามมาถามแต่ว่าจบรายการแล้วโทรมาสามท่านใช่ไหมคุณพี่
อืม โทรมา สามท่านนะ ก็จะได้ Yura Super Corrective Serum ใช้แล้วหน้าตึง Yura Beauty Sunscreen ทรี
อืม ค่ะ
in วัน เอส พี เอฟสี่สิบ
กันแดด
พี เอ บวกบวกบวกกันแดด ในช่วงแดดร้อนๆ และยังมีร่มตะแดว เด
อืมิ
นตะแดวตะแดวตัดตัดไปแถวตลาด เห็นกันหมดเลยนะ เราแจก
ค่ะ
ท้ายรายการแต่ดูให้ดีก็แล้วกัน มยุราครบสูตร มยุราครบสูตร
และนี่ก็คือร้านที่พี่ตั๊กจะพาเรามารับประทานของอร่อยๆกันวันนี้ ที่นี่ก็คือปราสาททอง ร้านนี้เขาตั้งอยู่ไม่ไกล เดินทางไปก็ไม่ลำบากค่ะ เพียงแค่คุณขับรถไปบนถนนสายเอเชีย ทางที่มุ่งหน้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผ่านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ผ่านตลาดโรงเกลือ ตรงไปอีกนิดเดียวก็จะเจอร้านปราสาททอง ตั้งเด่นเป็นสง่าป้ายร้านก็แสนจะใหญ่เห็นง่ายๆเลยล่ะค่ะ
มาอยู่นี่แล้ว
ค่ะ
อ่าสวัสดี
เจ้าของร้านสวัสดี
สวัสดีค่
ครับพี่ตั๊กสวัสดีครั
ค่ะ
ะ
บ
เรานั่งเลยเนาะ
เชิญเลยครับ
อ่า
ก็มาถึงร้อนๆผมสั่งเครื่องดื่ม
ค่ะ ค่ะ
รับรองคุณพิตักกับคุณยายไหมก่อนนะครับ
โอ้โอ้โห
โอ้โห มาต้องชิม
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ปั่นครับ
สตรอเบอรี่ปั่นอันนี้
แล้วของใหม่อะคะ
อันนี้สับปะรดโหระพาปั่น
อ๋อสับปะรดโหระพาต้องลอง
โอ้ยต้องชิมต้องชิมเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นแนะนำเจ้าของ
อ่า
ครับ
ร้านนี่คือคุณหมูคุณจิรชนเสรีวิทยาสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมูเนี่ยเป็นเจ้าของร้านปราสาททองนะคะคุณผู้ชมบอกง่ายๆคืองี้คุณหมู
อืม ค่ะ
เล่าอดีตให้ฟังนิดหนึ่งปกติเวลาถ่ายหนังสมัยก่อนเวลาเขามีหนังหนังไทยอ่ะยิงกันป้องปังป้องปังต้องถ่ายสระบุรีเพราะงั้นพี่เนี่ยจะมาเส้นสระบุรีบ่อยแล้วก็จะเห็นนะสายมือก็จะเป็นร้านปราสาททองเวลาเขานัดใครกันอะไรเงี้ยเขาบอกพาร้านปราสาททองมาก่อนเพราะงั้นร้านปราสาททองนี่จะติดติดปากและเป็นที่พบเห็นของคนที่ไปอยุธยาสระบุรีและนครสวรรค์ถูกไหมฮะ
ครับ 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 ครับครับ
โอ้โห
ตั้งแต่เมื่อไหร่เล่าเล่าให้ฟังหน่อยร้านปราสาทท็อง
ก อย่างที่พี่ตั๊กบอกคือร้านเนี่ยเปิดมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อนะครับ ผมเป็นรุ่นที่สองก็มาเริ่มต้นจากการเปิดร้านอาหารที่เนี่ยอยู่ติดกับปั๊มเชล
ค่ะ
สมัยก่อนจะเป็นปั๊มเชลนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกับร้านอาหารข้างปั๊มทั่วๆไป เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อดักคนที่ขับรถผ่านไปมานักเดินทาง
ครับ ครับ ครับ
เออ
โอ
จากเดิมเป็นกระต๊อบไม้บ้านไม้ก็ปรับมาเป็นตึก
้ ตึก
พอตึกเสร็จก็มาเป็นอาคารอะไรเงี้ย
ตึกแถว โอ้
แล้วแรกๆนี้เราขายอาหารแบบไหนประเภทไหนคะ
อาหารเป็นไงคะ
แรกๆนี่ก็คือจะเป็นอาหารตามสั่งทั่วๆไป ผัดกะเพรา
อืม
ผัดผักบุ้งต้มยำกุ้งไข่เจียว
อืม อ๋อ
สั่งกันอย่างนี้แทบทุกโต๊ะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยพอดีคุณพ่อก็ได้ไปแวะ ร้านอาหารแถวๆนครสวรรค์ไปเห็น
อ่า
concept ไอเดียของเขามีการนึ่งไอปลาฉีกขาดนึ่งบ๊วย
ปลาชีคักนึ่งบ๊วย
ครับทำสำเร็จไว้ก่อน แล้วพอลูกค้าสั่งปุ๊บเอาลงไปอุ่นแล้วเสิร์ฟเลย เราก็ลองเอาลองมาปรับกับอาหารที่ร้านบางอย่าง ก็ปรากฏว่าทดลองทำแรกๆ เฮ้ย work ลูกค้า
Work
อืม
ติดใจลูกค้าโดน
อ่า
แล้วเขาก็ไปบอกต่อ
ค่ะ
แล้วคราวนี้มันก็เลยดังเปี้ยงเลยชุดนั้น
คุณพี่ดูเมนูไหมเอาไหมมาดูเมนูดีกว่าค่ะ
ดูเมนูเลยดีกว่านะคะว่าร้านอาหารปราสาททองเนี่ยจริงๆแล้วอาหารที่นี่เป็นประเภทไหนเอาบอกบอก
ครับเชิญเลยครับ
เออ
ไว้ซะก่อนเลยนะคะเป็นยังไงคะคุณหมู
ของเราก็จะเป็นเน้นเป็นอาหารไทยจีนนะครับ
เช่น
เพราะว่าคุณ
อืม
อ่า
พ่อคุณแม่เนี่ยสูตรหลักๆคือมาจาก ความเป็นคนจีนแต้จิ๋ว ก็จะมีเมนูที่เป็น
มัน
signature ของเราที่
ค่ะ
signature เป็น
ใครๆมาต้องชอบ ก็คือเมนูแนะนำที่ว่าใครมาปุ๊บต้องสั่งอันเนี้ยอร่อย
คือ ค่ะ
มีห้อยจ้อปู
ค่ะ
มีน้ำพริกกะปิเคย เป็ดย่าง
เป็ดย่าง
ครับ
น้องเอาปลากระพงสามรส
อืม ปลากระพงสามรสอ่ะคุณพี่เอานี่กุ้งชาววัง
เนี่ย โอ้โห
อืม
เพราะงั้นคุณหมูต้องสั่งให้เรา
ครับ
ทานอย่างอื่นด้วย
ผมแนะนำอาหารออเดิร์ฟก่อนก็คือห้อยจ้อปูที่เป็นที่เด็ดของเราแล้ว
ออเดิร์ฟ ห้อยจอปูทานเล่นๆ
ค่ะ
ก็พอดีช่วงนี้ใกล้เทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง เดี๋ยวผมจะให้ลองชิมบ๊ะจ่างของเรา
ค่ะ อ๋อมะจ่างเออคน
บ๊ะจ่างของเรานี่ขึ้นชื่อมาก
คนไปมาแวะซื้อได้
เหรอคะ
ใช่ครับ
อีกอันนึงคุณหมูขนมครก
เหรอเหรอเหรอ
ขนมครกใช่
ลองให้ทานหน่อยนะ
ได้
ด้วยอ่ะทุกอย่างจัดมาเลยค่ะ และนี่ก็คือเมนูทางร้านปราสาททองคุณผู้ชมดูให้ดีนะว่าเราพูดอะไรไปบ้างเพราะว่าเดี๋ยวมีคำถามท้ายรายการนะเอาเอาอันแรกเลยคุณหมูเอาอันไหนดีคะคุณหมู
ค่ะ ใช่แล้ว เริ่มอะไรดีคะ
ก็เริ่มจากห้อยจ้อก่อนแล้วกันครับ
ห้อยจ้อไหม ห้อยจ้อปู
ค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งเป็น signature ของที่นี่เหมือนกันนะคะ
ครับ ทีเด็ดของเราที่เป็นพิเศษเป็นเอกลักษณ์ของเราก็คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มบ๊วยของเราเนี่ยเราเคี่ยวเอง
อืม
ต้องสั่งนะคะสำหรับเวลาคนที่มาร้านปราสาททองต้องทานสำหรับห้อยจ้อปูไป
ต่อไป
ต่อไปก็เดี๋ยวเอาเป็นบ๊ะจ่างก่อนนะครับ
เอาอะไรดี มะจ่างก่อน
อ๋อได้ค่ะ
บ๊ะจ่างก็รสชาติอะไรทุกอย่างเนี่ยมาจากสูตรของทางอาม่าที่สอนมาแล้วก็คุณแม่ก็เอามาทดลองทำดูพอทดลองทำดูอร่อยเออก็เอามาปรับปรุงอีกนิดนึง
อ้าวนะ แม่ของแม่เลย ค่ะ ขาย ค่ะ
มันก็ปรากฏลูกค้าชอบ
โอ้แล้วอย่างนี้มีตามเทศกาลไหมคะบ๊ะจ่าง
ใช่ครับยิ่งทั่วเทศกาลเนี่ยเราจะทำเยอะมากด้วยเพราะว่ามีออเดอร์สั่งจากในกรุงเทพมา
อืม
ค่ะ
อ๋อ
คนก็โทรมาสั่ง
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมาจากปราสาททอง
รสชาติเราจะเป็นเอกลักษณ์ของมันแบบมันพอดีพอดี
อร่อยอันนี้อร่อย
นี่คือสูตรเด็ดเคล็ดลับของนี่คือแบบมีเครื่องอะไรก็เยอะและที่สำคัญไม่ได้เผ็ดพริกไทยซะจนแรงมาก
ค่ะ
งานหนึ่งก็จะเป็นปลาสามรสครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
อร่อย
อืม
แล้วก็น้ำราดก็อมเปรี้ยวอมหวานกำลังดี
เออ อันนี้อีกเป็นอีกหนึ่งจานที่เวลามาปราสาททองต้องสั่ง
ต้องสั่ง
เมนูนี้
กุ้งชาววัง
ก็คือกุ้งชาววังครับ
Adesso ormai ci puoi provare, chiamami tormento dai, già che ci sei.
อร่อยซอสอร่อยมากแล้วมันจริงๆอร่อย
ลูก ลูกค้าบางคนเขาเห็นกุ้งแค่นี้เขายังไม่สะใจเขาสั่งเป็นแบบประมาณสามตัวโลแล้วก็ให้เราทำชาววังให้ก็มีครับ
อร่อยอ่ะ
ใช้ตัวใหญ่มันๆเลยแล้วเออแล้วมันอร่อยเหมือนกันไหมฮะ
จะ มันก็เนื้อเหนียวแน่นแล้วก็แบบมันทะลักอะครับ
มันมากกว่าโอ
โนมันทะลัก
มันหอม้อะ
นะคะ
คุณพี่คะได้เวลาที่เราจะต้องกินแบบขนมครกไหมคุณพี่บอกว่ามาที่ต้องสั่งใช่ไหม
อืม เอออ้าวขนมครกยังไม่มาเหรอเออ
เอาไหมคะ
ครับ
เอาเอาเอาขนมครกมาลองชิมอยู่
ขนมครกพูดแล้วก็มาเขาเพิ่งแงะให้อุ้ยเรียงร้อนๆอยู่เลยนะ
ตายแล้วห้ามกินนะอืมไหนสีเข้มนี่ก็จะเป็น
มาจาก
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
ข้าว
อ๋อเหรอคะ
ไรซ์เบอร์รี่
ส่วนสีสีสีขาวนี่ก็คือข้าวข้าวข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิปกตินะ
ค่ะ อร่อยแล้วแล้วก็ไม่ไม่ได้หวานแบบบางที่จะหวานแบบปลาแรมแรมหรือเค็มแบบ
มันจะแน่น
อันนี้หวานกำลังดี
แปลกๆเอออันนี้กำลังดีคุณพี่เห็นบอกว่าจริงๆแล้วที่นี่มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะคุณ
นะคะ
ครับ
เออยังไงดีคะคุณ
หมู
ก็ยินดีครับถ้าเกิดว่าเป็นท่านผู้ชมที่ดูจากผ่านจากรายการพี่ตั๊กก็
หมู อืม
ให้มาแจ้งแล้วก็เราจะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทานที่ร้านนะครับ
ถึงเดือน
ค่ะจนถึง
นะคะ
ครับ
สิ้นเดือนพฤษภา
สิ้นเดือนพฤษภาคม
นะ
สำหรับค่าอาหารนะคะที่ไม่ไม่ได้เป็นแบบว่าสไตล์จัดเลี้ยงเนาะจัดเลี้ยงไม่ลดอืมอืม
นะคะ นะเอาเอาเป็นค่าอาหารนะคะแต่ว่าอยู่นิ่งๆไม่ได้นะต้องบอกนะถ้าอยู่นิ่งๆก็อ่ดนะเหอะ
ใช ค่ะอ่ะ
<laughs> เอาวันนี้เราดูอะไรดี
ดูเหรอคะเมื่อกี้
cooking cooking
ไม่ว่าไม่อยากดูอันนี้กุ้งชาววังเพราะว่าชอบความแบบความมันความกลมกล่อมของ
เอออันนี้ก็น่าสนใจ ฉ่ำโบ๊ะนะ
ได้เลยครับ
รสชาติ
คะ
ถ้
ทำจานนี้ให้ดูหน่อยนะคุณหมูนะ
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมูจีรชนเสรีวิชยสวัสดิ์นะคะ จากร้านปราสาททองขอบคุณคุณหมูมาก
ขอบคุณมาก
นะค
ค่ะน่า
ครับขอบคุณมากครับ
ะ
รักมากเลยรู้จักทุกอย่างเลยนะคะ
ขอบคุณท่านผู้ชมครับ ครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ cooking ส่วนเราส่วนเรา
กินกินกิน
เอ
กินกันต่อค่ะ
อกินต่อค่ะ มยุราครบสูตร มยุราครบสูตร
สนับสนุนโดยอาหารพร้อมทานกับ ซี พี Ready Meal พาสต้าหมูดำคุโรบุตะ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม ตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยกว่า ห้าสิบ ปี ยูราพิงคิชไวท์ ทรี in วัน เพื่อผิวหน้าเนียนกระจ่างใส
ครับหลังจากที่เราได้ชิมเมนูกุ้งชาววังไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการทำเป็นยังไงทำไมถึงอร่อยติดใจได้อย่างนี้ตอนนี้เราอยู่กับเชฟนะครับชื่อเชฟบึ้งนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมของการทำกุ้งชาววังกันนะครับ
มีน้ำมันครับ แล้วก็พริกเผาครับ แล้วก็น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวกระเทียมเจียวครับ แล้วก็นมจืดครับ
กุ้งแม่น้ำไซส์ที่เรียกว่ากุ้งนาขนาดพอดีพอดีเนื้อจะแน่นอร่อยแล้วก็มีมันเยอะวิธีการทำก็คือเราจะนำกุ้งไปนึ่งก่อนนึ่งทั้งหมดประมาณหกนาที หลังจากนึ่งกุ้งจนสุกประมาณหกนาทีแล้วก็เดี๋ยวเราเอาออกมาเตรียมน้ำซอสราดเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำซอสมันกุ้งกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นมันกุ้งที่ได้มาจากการนึ่งกุ้งแม่น้ำของเราเมื่อกี้นี้เริ่มต้นด้วยการเผากระทะก่อนเผากระทะก็คือเอาน้ำมันใส่นะครับตั้งไฟให้ร้อน เอากระเทียมเจียวใส่ลงไปนะครับ น้ำพริกเผาครับใช้น้ำพริกเผาดีอย่างดีนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่นมข้นจืด หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาว ใส่มันกุ้งลงไปนะครับเพื่อให้น้ำซอสมีความข้นเข้มข้นแล้วก็มันหอมด้วย หลังจากนั้นก็นำซอสที่ปรุงแล้วร้อนๆเนี่ยราดลงบนตัวกุ้งนะครับราดให้ทั่ว ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือเมนูกุ้งชาววังจากร้านอาหารปราสาททองครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม ตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยกว่า ห้าสิบ ปี เมนูกุ้งชาววังจากร้านปราสาททองนะคะ
ดีมาก ใช่แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะก็แวะมาที่นี่ได้นะคะจะมาทานก็ได้แวะมาทานหรือแม้กระทั่งถ้าจะจัดเลี้ยงที่นี่มีสถานที่รองรับพร้อม
นะมีที่จอดรถสบายเลย ร้านปราสาททองอยู่ประตูน้ำพระอินทร์นะคะ เส้นนี้มาง่ายจะไปพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ
ค่ะ แวะมาได้เลยค่ะ
มาถึงเรื่องคำถาม
อืม
นะโอ้โหคำถามวันนี้ง่ายมาก แต่ว่าต้องตอบตอนจบรายการแล้วค่อย
แล้วก็โทรเข้ามา
โทรศัพท์กดโทรศัพท์นะคะถามว่าร้านเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้หยกๆที่เรามาชิมอาหารชื่อร้านอะไร
โอ้โห
อ้าอ้าอ้าโอ้โหพูดแค่นี้ใครตอบไม่ถูกแล้วบีบคอเลยร้านชื่ออ้าอ้าอ้าโอ้โห
<laughs> โอ้โห พอแล้วคุณพี่พอแล้วดีกว่า
นะ สามท่านที่ตอบท้ายรายการเรามียูรา
อ่า
Super Corrective Serum อันนี้เซรั่มใช้แล้วหน้าตึงยูรา
อืม
Beauty Sunscreen ทรี in วัน ใช้ปกป้องกันแดดและนี่เลยแตรน
กันแดด ปรึงปรึงร่มค่ะ
สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง ร่มของยูราสีแจงแวงมีคนโอ้โหโทรมาถามเยอะมากบอกอยากได้เพราะว่าสีมันสดมากมอบให้สามอย่างอันนี้มูลค่าประมาณ สามพัน บาท
รอบนี้คุณพี่ให้เยอะเหมือนกันนะ
ให้สามพันบาทเลยนะคะท่านละ สามพัน
ค่ะ
บาทสามรางวัลแต่จบแล้วโทรเนาะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดต่อพูดคุยกับเราได้นะคะทาง Facebook มยุราครบสูตรเป็นภาษาไทยหรือว่าที่อยู่ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ
ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเรามาพบกันกับรายการมยุราครบสูตรช่องห้าคุณผู้ชมสามารถกดได้ที่หมายเลข
อืม หนึ่งค่ะ
หนึ่งกดหมายเลขหนึ่งก็จะเจอกับเราแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ
มยุราครบส
มยุราครบสูตรูวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะไปข้างนอกแดดร้อนเร็วเร็ว
ตร สวัสดีค่ะ